YOOYEONSEOK DEBUT 20th Anniversary Asia FANMEETING Tour in Bangkok Falling for You งานแฟนมีตติ้งของ YOOYEONSEOK ที่พร้อมแล้วที่จะบินมาเพื่อพบปะแฟนๆชาวไทย นักแสดงมากความสามารถ YOOYEONSEOK เปิดตัวครั้งแรกในภาพยนตร์เรื่อง โอบอย ในปี 2003 และหลังจากปรากฏตัวในละครเรื่อง Reply 1994 ในปี 2013 ซึ่งได้รับความประสบสำเร็จอย่างมาก ทำให้ต่อมาได้รับบทเป็นหมอคังดงจูที่เต็มไปด้วยพรสวรรค์ในซีซั่นหนึ่งของละครเรื่อง DR Romantic กลายเป็นดาราที่ประสบความสำเร็จในบ็อกซ์ออฟฟิศและด้วยการปรากฏตัวของคัง ดงจูในซีซั่น 3 ยังคงได้รับความนิยมด้วยเรตติ้งผู้ชมสูงสุด พิสูจน์การเติบโตความนิยม นอกจากงานนี้เขายังครองใจแฟนๆ มากมายด้วยการรับบทเป็นอันจองวอนในละคร Hospital Playlist ซีซั่น 1 และ 2 ซึ่งได้รับความนิยมอย่างมากในประเทศไทย VVE Entertainment ผู้จัดงาน YOOYEONSEOK DEBUT 20th Anniversary Asia FANMEETING Tour in Bangkok Falling for You พร้อมสร้างความทรงจำดีๆ ให้กับแฟนๆ ผ่านงานแฟนมีตติ้งอันแสนอบอุ่นของ YOOYEONSEOK ที่โรงละครเคแบงก์สยามพิฆเนศวันเสาร์ที่วันที่ 4 พฤศจิกายน 2566 สัมผัสความสุขและความอบอุ่นของการได้ใช้เวลากับ YOOYEONSEOK